ฮันแน่ คุณกำลังรับชม PROXIE Vlog EP ที่ 7 นะครับ ก็วันนี้ เรียกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีพวกเรา PROXIE เนี่ย เตรียม Energy มาเต็มเปี่ยมล้น เพื่อที่จะไปโชว์ T-Pop Stage ขอหนึ่งคำสำหรับโชว์ พิเศษในวันนี้ใน T-Pop Stage ครับ
งงครับอันนี้
หมายถึงว่าโชว์
ค่ะ ทั้งชีวิตเลยของฉัน ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ กูงง
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PROXIE Arcade วันนี้เราจะมา เล่นกับพี่ๆทีมงานทุกคนใน Workpoint เราเล่นครับวันนี้เราอยู่กับ PROXIE Vlog วันนี้เราอยู่กับ PROXIE We Home Behind นะครับผมวันนี้เราก็จะมาลงมาเล่า ว่าเราจะมาตรงมาเต้นอะไรกันบ้างนะครับผมเราก็จะกลับมาใน พงในเพลงของที่มีชื่อวงเอ้ยชื่อโชว์ชื่อ ว่าพรุ่งนี้ ค่อยลงค่อยเลิก ได้มงได้ไหมนะครับ ก็ รอติดตามได้เลยครับว่า Dance Mong Dance Play ของพวกเราเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับผม
เป็นกำลังใจให้การถ่ายวันนี้ผ่านผมได้เลยด้วยนะ วันนี้มีร้องเพลงคาราโอเกะด้วยนะครับร้องเพลงออดแอดออดแอด ผมพูดตรงว่า ผมร้องเป็นอยู่ท่อนเดียวครับ เด็กๆเป็นคนเลือก ผมก็เลยจะ รับหน้าที่เป็นหางเครื่องแล้วก็ เป็น คนคอย hype ในเพลงนี้ให้เพราะว่าเพลงนี้ Onglee เขาเก่งแรปมาก จะให้ Onglee และ Gorn เป็น main vocal ส่วนอีก4คนเป็น main dance ออดแอดออดแอดออดแอดครับฝากด้วยครับ
ไม่เป็นไรไม่โกรธหรอก ให้คนทำผมลำบาก เตอร์น่ารักอ่ะ เกิดมากูอยากทำผมทรงนี้แหละ แต่กูให้มึงทำก่อน
เปลี่ยนลุคแล้วครับวันนี้ ไม่ได้ใส่ชุดนี้นานมากครับก็รอดูว่า เนื้อเรื่องวันนี้จะเล่าอะไรให้แฟนๆได้ดูใน T-Pop Stage Show นะครับเดี๋ยวรอดู
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊กกั๊บทำบุญตั้งแต่ได้หนอจะได้รวมหอกับแม่ก๋วยจั๊บฟ้ามืดฟ้าสีฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บแอ เฮ้ยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับนี้เจอกันใน T-Pop Stage นะครับ
เจอกันครับห้ามพลาดนะจ๊ะ
เป็นไงครับทุกคนออดแอดชอบไหมชอบไหมสิ
เราตีโจทย์ไง
ตีโจทย์แตกนะคือทุกที่เราไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้หรอก
เพราะอะไรถึงร้อง
เพราะเรามีความสุขไง
ออดแอดออดแอดออดแอดปาละปาละปั๊บปั๊บใส่หมวกแก๊ปมาเลยกุ๊กกับ
กุ๊บกับ ต่อดิ
ทำบุญตั้งแต่ได้หนอจะได้ร่วมหอกับแม่ก๋วยจั๊บป้าละป้าหลิป้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จ่ายไปรับ
อ่ะทีนี้รู้ยังครับว่าใครเลือกเพลง
ผมคิดว่า PROXIE
PROXIE เหลือ5คนเพราะตัวผมนั้นขอไม่นับ
อ้าว
เอาหมายถึงว่างานพี่กันไม่หาร
งาน
พี่กันไม่หารแล้วทุกคนต่อไปหาร5แล้วหาร
แล้ว6แล้ว6เสมอแล้ว6แล้ว6เสมอครับ
ก็นั่นแหละครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการร้องคาราโอเกะของ
นี่ดีกว่าคนนี้ดีกว่าตะกี้ออนแอปเป็นไงลองได้นะนี่1 2 3
เก่งอ่ะ
ฟ้าแล้วฟ้าแล้วปั๊บปั๊บอัพไปได้ไปได้กินก๋วยจั๊บ
นี่ลองข้ามท่อนด้วย
อัพไปได้ไปได้กินก๋วยจั๊บ
แค่ แง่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  Yeah, you're ready? Let's go to the hotel. Let's go.
ก่อนที่เธอจะรักคนใหม่คนที่รักคนเก่ามีสิทธิ์เหลือแค่ไหนพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย และก่อนมันไม่เหลือ แค่อยากยืนหายใจ อยากได้อยู่ใกล้เธอ นานๆ
นั่งขนาดนี้
ปิด เปิดดีนิ้วบล็อกเฮ้ยไม่มาว่ะ
โอเคค่ะ
ล็อกเลยไหม
และคนร้ายก็คือ แกนั่นแหละมุราสกิโคสุนะ หลักฐานก็คือการที่แกนั้นอยู่ที่ห้องที่เกิดเหตุและได้ทิ้งอาวุธร้ายไว้นั่นแหละคือฆาตกรตัวจริงต้องกลับมาที่เกิดเหตุเหมือนเดิม
ถ้า2 ล้านวิวแล้วคลิปนี้ปล่อยนะถ้าคลิปนี้ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ค่อยได้ไหม2 ล้านวิวอ่ะผมจะพา Chokun ไปร้องเพลงกับลิงที่สวนสัตว์
ไม่ไปครับถ้า10 ล้านวิว กุล จะ stream เกมเพราะได้ทั้งยอดวิวก็ได้ทั้งความสุขของตัวคุณเองด้วยซึ่งอย่าลืมนะครับ
10 ล้านเลยอ่ะ
ก็พอเป็นแบบจริงๆแล้วอาทิตย์หน้าจะ stream ละจะเล่นละจะรีบเล่นละไม่ไหวแล้วอยากเล่นให้ทุกคนดูมากแต่ถ้า10 ล้านจะ stream เกม ผีละกันแต่ระหว่างนี้ก็ stream เกมอื่นไปก่อนไม่เอาดีกว่าไม่ตื่นเต้นงั้นไม่ stream เลยละกันจนกว่าจะ10 ล้านถ้าไม่10 ล้านก็อดดูคุณ stream เกม คุณ stream คนเดียวนะครับแล้วก็อย่าเชิญแบบ guest คนอื่นๆมาเล่นที่นอกเหนือจากวงเราเองเพื่อนๆ Tpop คนอื่น เพื่อนจะเรียกกูเหรอ
คุณอยากเล่นด้วยเกมอะไรอ่ะ เกมอะไรอ่ะคุณเกมอะไรอ่ะ คุณเกมอะไรอ่ะ คุณ เล่นเกมอะไรนะ แล้ว Chokun เกมอะไรอ่ะ
จ้า กำลังไปจ้ะ
คุณเกมไหนอ่ะคุณมัน คุณ
เอาลีมาเร็ว
คุณเกม
เอาลีมายัง
คุณเกมไหนคุณ คุณ
ไม่ใช่เอาลีมา
คุณเกมไหน
โอ้จะโดนเลยอ่ะ
ไม่อยากจะโดนอยู่นิ่งๆพี่ Kim มองนี่พี่ Kim มองมืออ่ะห้ามออกใช้บนออก
ขอลงสนามอ่ะ
นี่นะผมจะจับมุมนี้เพื่อที่เป็นการ safe ที่สุดโทษขอโทษนะครับ จริงๆแล้วมันควรจะ
เพราะอะไรถึงขั้นโดนแผลครับคุณหมอ
ปื๊ดเพราะว่า แอลกอฮอล์เนี่ยมันพอมันเป็นแผลเปิดเนี่ย เขาเรียกว่ามันจะไปทำลายเนื้อเยื่อได้เพราะมันแสบ
เพราะก่อนเด็กๆอะผมโดนผู้ใหญ่แบบ
ลาดเลย
หยอดอ่ะเขาหยอดลง
จิ้มลงไปนะ
ลงรูเลย
เพราะมันสกปรกต้องจิ้มต้องจิ้ม
จะได้แสบ
ตรงนี้เป็นแผลเป็นเลย
มันตายมันจะเป็นแผลเป็น
ตรงนี้มันเป็นแผลเป็นเลยอ๋อโทษ
ตอนนี้ก็มาลุคที่2นะครับลุคเป็น ชุดเต้นแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นซีน ช่วงหัวนะครับหลังจากที่เราทำ intro เพิ่มเข้ามาเพื่อจะลิงก์เข้าเพลงแล้วนะครับอันนี้เราจะมีการเต้นตั้งแต่หัวนะครับแล้วก็จบถึงท่อนแรปแล้วก็ท่อน bridge เสร็จแล้วเราจะหยุดรอบหนึ่งก่อนเพื่อเราจะเข้าไปเชื่อมกับ dance break ซึ่งพวกเราก็ตั้งใจแบบ create กันมานะครับเพื่อสำหรับ เอาไปใช้โชว์ในวันนี้เลยนะครับผม
6 รอบสำหรับ ต้นไปจน bridge 6 รอบ
มาจะใช่มั้งก็ต้องเปลี่ยนมุมกล้อง
ได้ยิน ทุกอย่าง ได้ฟัง ทุกสิ่ง นี้ใครเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย และโดนมันไป แค่อยากอยู่หายใจ อยากได้อยู่ใกล้เธอ นาน
กอดมาให้กอดแล้วก็บอกรักที่สุด ยิ้มที่เธอให้ตลอด สิ่งที่เธอบอกรักไม่หยุด
ที่ที่เธอเคยชอบฉันไปหนังที่ยังไม่ได้ดูกันเลย รูปที่ยังไม่กล้าลบไป อยากส่งให้มันยังไม่ทันเลย
plan ที่เราเคยมีถ้าได้ทำส่งรูปมาให้ดูบ้าง แล้วมันเกิดปีนี้ก็ใครจะไปบอกเค้กกับเธอข้างๆ
สัญญาที่ให้กันไว้ทำไม่ได้ครั้งสุดท้ายขอได้ไหมได้ไหมขอแค่เวลา
แล้วหนึ่งซีนสุดท้าย To Go ครับซึ่งซีนนี้เป็นซีนที่พิเศษที่สุดผู้ที่เรารอคอยทุกคนมานานเพราะเราซ้อมกันมาตั้งหลายเดือนนะครับผมก็คือการเต้นเบรกแดนซ์นั่นเอง
น้ำทะเลหรือท้องฟ้ากว้างใหญ่ หรือหากจะต้องข้าม
ขอบคุณครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้เที่ยงคืน เที่ยงคืน ผมบอกแล้วว่าเสร็จทันเที่ยงคืน บอกตอนไหน วันนี้ก็สนุกมากๆผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกับรายการ T-Pop Stage Show ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็หลังจากจบคลิปนี้ก็ไปดูกันเยอะๆนะครับและที่สำคัญชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับเรา PROXIE นะครับและสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย